สวัสดีครับ ผมอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายจาก Ford พระประแดงนะครับ วันนี้อั๋นก็จะมารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ของ Ford เราเลยนะครับ Nextgen XLS นะครับ เป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ราคาจัดจำหน่ายนะครับ อยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาพร้อมกับ ห้า สีให้ลูกค้าเลือก สีเทาแบบที่ท่านผู้ชมเห็นแบบคันนี้เลยนะครับ สีดำ สีขาว สีน้ำเงิน และสีบรอนซ์เงินนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมการตกแต่งของคันนี้กันดีกว่า สี่ประตูคันนี้นะครับ ตกแต่งนะครับ เราก็จะมีเปลี่ยนในส่วนของชุดหน้านะครับ ที่เป็นชุดหน้าของรุ่น Raptor นะครับเนี่ยครับที่เราใส่นะครับ ก็จะมีในส่วนของด้านล่างนี้นะครับ เราถอดกันชนหน้าเดิมออกนะครับ ก็ใส่ในส่วนของกันชนหน้าที่เป็นของตัว Raptor นะครับ ตัวนี้ก็จะดูใหญ่ body ก็จะดูหนาขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับของรุ่น XLS ของเรามีมาให้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ห่วงลากจูงก็มีมาให้หนึ่งตำแหน่งก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ อยู่ที่ทางฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่าไฟหน้านะครับ ตัวนี้ไฟหน้าของเราก็เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ให้อยู่แล้วนะครับ พร้อมโคมแบบ Multi Reflector มีเส้น Daytime นะครับที่เป็นตัว C นะครับ ตัวกระจังหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นทรงแบบ Raptor เลยมาพร้อมกับฟอนต์ตัวอักษร FORD แบบสีดำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดำสีดำด้านนะครับ ด้านบนก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับ คันนี้เราเลือกไฟนะครับเป็นแบบสีขาวนะครับ แต่คันนี้นะครับยังไม่ได้เปิดไฟนะครับ ตัวไฟเนี่ยด้านบนกระจังสามารถเลือกได้นะครับ แบบสีขาว สีส้มนะครับ หรือแบบไม่ติดไฟก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดต่อเนื่องกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อก็จะเป็นทรงแบบ Raptor เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบสีดำด้าน เป็นแบบไม่มีหมุดนะครับ ตัวนี้อ่าครับ มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับ ตัวนี้นะครับเราได้อัปเกรดเพิ่มล้อเดิมเขานะครับ เป็นล้อแม็กนะครับ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นแม็กอลลอยนะครับ คันนี้เราได้เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นตัวก้านนะครับ รูปตัว Y นะครับ มาพร้อมกับยางซูแม็กนะครับ เป็นยาง all terrain นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับสเปคยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกศูนย์ นะครับ อาร์ สิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูดอกยางเขายาง all terrain เนี่ยนะครับ ดอกยางก็จะหนาหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะวิ่งแล้วก็อาจจะมีเสียงดังขึ้นจากยาง เอช ที นะครับ ที่เป็นยางเดิมๆจากตัวรถเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็อ่ะตัวนี้เป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับ จากการเลี้ยวนะครับ ก็จะไม่ติดในส่วนของซุ้มหน้านะครับ ก็สามารถใช้ขับขี่ได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็ตัวล้อเนี่ยก็ไม่ล้นออกจากตัวรถด้วยนะครับอ่ะจุดต่อมาแก้มด้านข้างเนี่ยนะครับ ก็จะบอกเครื่องยนต์ของเราเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ เป็นอะคริลิกสีโครเมียม ตัวขอบด้านข้างก็เป็นแบบโครเมียม ตัวคีบระบายความร้อนเนี่ยก็ระบายออกได้นะครับ ลมเข้าที่ด้านหน้าแล้วก็กระจายออกที่คีบด้านข้างได้นะครับ เครื่องยนต์ของเราเป็นเทอร์โบเดี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร กระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วย ปรับเลนแบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้แต่พับเก็บยังเป็น manual อยู่นะครับ คิ้วกันสาดนะครับทั้ง สี่ จุดที่เราติดตั้งเพิ่มให้นะครับ ตัวนี้อ่ะบันไดนะครับก็จะเป็นบันไดเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับ ภายในนะครับคันนี้นะครับอันก็จะมีการอัปเกรดนะครับ ในส่วนของตัวเบาะนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับที่เราติดตั้งเพิ่มนะครับ ตัวนี้อ่าครับ เดิมๆเบาะเขานะครับ เอ็กซ์ แอล เอส ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับหน้าจอนะครับขนาด สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เกียร์ก็แบบอ่าหก speed นะครับ หก เกียร์ออโต้นะครับ มีระบบไฟหน้าออโต้ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งผู้โดยสารตอนหลังกันนะครับนี่ครับเราก็ทำในส่วนของเบาะหนังด้านหลังนะครับ ตัวนี้อ่าครับ ด้านหลังของตัวรถนะครับ คิ้วล้อด้านหลังนะครับล้อแม็กด้านหลังนะครับ รุ่นนี้ เอ็กซ์ แอล เอส ก็มีบันไดเหยียบด้านข้างมาให้แล้วนะครับ ขอบกระบะ liner นะครับ ก็จะมีให้ทั้งหมด สาม จุดด้วยกันนะครับ ด้านข้างนะครับ แล้วก็รวมถึงด้านท้ายนะครับ ก็จะมีเหลืออยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้มีติดตั้งมาจากโรงงานก็คือฝั่งที่ติดกับตัวหัวเก๋งของเรานะครับนะครับ พื้นที่ภายในของตัว liner นะครับ ก็จะเป็น liner แท้จาก Ford เลย เป็นแบบลอนเรียบนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถบรรทุกก็ได้นะครับ บรรทุกได้ดีมากๆด้วยนะครับ แล้วก็นั่งก็ได้ด้วย ด้านท้ายก็มีเส้นไม้บรรทัดนะครับ ปากกานะครับ รูรองรับปากกาจับชิ้นงานที่วางแก้วนะครับ รวมถึงนะครับตัวนี้นะครับโป่งซุ้มล้อเนี่ยก็เล็กกว่าเดิมนะครับทำให้พื้นที่ในการบรรทุกเนี่ยได้มากขึ้นด้วยนะครับ เหมาะสำหรับกิจการนะครับ เจ้าของกิจการต่างๆ ในไร่ในสวนต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้งานได้หรือนั่งในครอบครัวก็ได้นะครับ ด้านท้ายก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับกาบปิดฝาท้ายนะครับ FORD นะครับโลโก้ Ford ก็จะมีกล้องมองหลังนะครับกันชนท้ายนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มียางอะไหล่มาให้ด้วยนะครับ รุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ของเรานะครับ ราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาดีมากๆเลยก็ได้กระบะสี่ประตูไว้ใช้งานแล้ว ตอนนี้อันมีโปรโมชั่นนะครับ เป็นโปรโมชั่นนะครับ ฟรีชุดแต่งให้รอบคันนะครับ หรือลูกค้าเลือกรับนะครับ เป็นส่วนลดนะครับอ่าคันนี้อันมีติดในส่วนของสกู๊ปด้านหน้าด้วยนะครับเนี่ยครับสกู๊ปแบบทรง Raptor เลยนะครับ คันนี้ก็อ่ารอนะครับ เตรียมส่งมอบให้ลูกค้านะครับสกู๊ปแบบรุ่น Raptor นะครับคู่หน้านะครับ ตัวนี้ติดหลอกนะครับ ไม่ได้ติดอ่าเจาะฝากระโปรงแต่อย่างใดนะครับ ตัวนี้ก็ตกแต่งออกมาแล้วก็ตัวรถก็ดูสูงใหญ่นะครับ แล้วก็เหมือนกับ Raptor ด้วยนะครับ โดยที่ราคาไม่ถึง เก้าแสน บาทนะครับ ตัวนี้ถ้าลูกค้าอยากได้การตกแต่งแบบนี้ก็ทักเข้ามาหาอันได้เลยนะครับ อันจะแนะนำการออกรถให้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ